Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ The Parkland ศรีนครินทร์ เลคไซด์ คอนโดมิเนียมสุดหรูที่ออกแบบดีไซน์ได้อย่างลงตัว บนพื้นที่ที่เงียบสงบ ให้ความเป็นส่วนตัวเปรียบเสมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ขนาดพื้นที่ สามสิบหก ตารางเมตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องโถง ซึ่งมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครัน และ หนึ่ง ห้องนอนที่มาพร้อมกับแอร์ และเตียงนอนขนาดใหญ่ และยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำที่มีสุขภัณฑ์ที่ครบครัน ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการ The Parkland ศรีนครินทร์ เลคไซด์ โดยเริ่มต้นจากถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้า แล้วเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกลำสาลี เพื่อเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ ตามป้ายบอกทางอ่อนนุช จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกไฟแดง ตามป้ายบอกทางโรงพยาบาลศิครินทร์ แล้วขับไปประมาณ สองร้อย เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า คอนโดมิเนียม เดอะพาร์คแลนด์ ศรีนครินทร์ เลคไซด์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management